สวัสดีครับ ไนท์ ผมจะแท็กวิดีโอให้เธอได้ฟัง ให้คุณได้ฟังเป็นคลิปสุดท้ายนะไนท์ ในเมื่อผมง้อแล้วอะไรก็แล้วนะครับ ง้อแล้วอะไรก็แล้ว มันไม่สำเร็จใช่ไหมไนท์ คุณด่าผมด้วยถ้อยคำหยาบคายนะ คุณด่าผมด้วยถ้อยคำที่หยาบคายนะครับ ต่อไปนี้ผมบอกเลยว่าผมจะแท็กคุณบน TikTok เนี่ยเป็นวิดีโอ และเป็นคลิปสุดท้ายนะไนท์นะ เป็นครั้งสุดท้ายจริงๆ นะครับ ผมถือว่าตอนนี้นะ ผมจะไม่ร้องไห้ในคลิป ผมจะไม่ร้องไห้ในคลิปนะครับ ผมให้โอกาสคุณเธอแล้วนะ ผมให้โอกาสเธอแล้ว แต่เธอไม่ยอมนะ ไม่ยอมกลับมาคุยกันดีๆ นะ ต่อไปนี้นะ ให้ไนท์จำไว้เลยว่าคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายที่ผมจะแท็กคุณนะ มันเป็นคลิปสุดท้ายจริงๆ แล้วก็ท้ายที่สุดจริงๆ นะครับผม ผมก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้ไนท์จะเป็นตายร้ายดียังไง ผมไม่รู้นะ แต่คลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้าย ที่ผมจะฝากไว้ให้ไนท์ได้ดู ได้ฟังแล้วก็ได้รู้นะ ให้เขาได้รู้ว่า สิ่งที่เขาทำกับผมเนี่ย มันดีหรือไม่ดี มันถูกต้องหรือไม่ถูกต้องนะครับ ผมเสียใจนะไนท์นะ ที่ผมไม่สามารถง้อคุณได้สำเร็จนะ ต่อจากนี้นะ หวังว่าไนท์คงจะสบายใจนะ ผมจะแท็กไนท์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็หลังจากนี้ก็ผมก็ไม่รู้ว่าไนท์จะเป็นยังไงต่อนะ ก็ใครก็ตามนะครับ ที่เห็นผมลง TikTok อย่ามาดราม่านะครับ เพราะผมง้อแล้วนะครับผม แล้วก็บน Facebook ผมด้วยนะ อย่ามาดราม่า ผมง้อแล้ว เขาปิดช่องทางการแจ้งเตือนนะ เขาปิดช่องทางผมหมดเลย ทุกคนในเฟซก็น่าจะรู้นะครับ เขาปิดช่องทางผมหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น LINE Facebook นะ Messenger เบอร์โทรศัพท์ เขาปิดช่องทางไม่ให้ผมสามารถติดต่อเขาได้นะ ฉะนั้นไนท์ฟังไว้ด้วยนะ ผมจะมาแท็กไนท์เป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ก็หลังจากนี้ก็